สวัสดีครับทุกคนผมแชทไทยแลนด์นะครับ Chazz TH นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ decklist ของตัวเองนะครับ Armed Dragon อ่า แล้วตอนนี้ Dragon Ruler Dragon Ruler นะครับผม ปลดมาหลายใบทำให้ deck ลื่นขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูการ์ดใน deck กันเลยครับว่าใส่อะไรบ้าง โอเคครับ ใบแรกก็จะเป็น Armed Dragon Level สิบ นะครับผม ใบนี้อ่าแล้วแต่ความชอบนะครับ จะใส่จากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่มาเพราะว่า ความชอบส่วนตัว <laughs> มันก็เก่งไม่มากนะครับ แต่ว่าเราเราชอบอะครับ เราก็พร้อมที่จะแบกมันไว้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Armed Dragon Level สาม สามตัวนะครับผม แล้วก็ Armed Dragon Level ห้า สามตัวครับ Armed Dragon Level เจ็ด สามตัวครับ โอเค อันนี้เป็นโทเค็นนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แล้วก็ พาย Armed Dragon สามตัวครับผม Armed Dragon Flash สองครับผม โอเค อันนี้เป็นธีมของ Armed Dragon ก่อน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมังกรธาตุนะครับ ผมจะใส่ลูกมังกรดินสองดีเม็กสองนะครับ แล้วก็ลูกของบัสเตอร์สองบัสเตอร์สองใบ เทมเพสผมจะใส่แค่ใบเดียว เพราะว่ามันสามารถ search ได้ ผมสามารถ search จากเลเวลห้าได้ครับผม <coughs> โอเค ไปต่อกันเลยครับอ่า อันนี้เป็นคาชาแบบ support นะครับ ผมจะมาใส่แบบให้เพิ่ม speed rank เจ็ด โอเค จะมียูนิคอร์นครับผม แล้วก็เวท field เวทต่อเนื่องครับ ถ้าเวท field ขึ้นมือก็เวลาแปะ field ถ้าแปะสำเร็จเราก็จะได้ search คาชาขึ้นมือ พอ search ขึ้นมือเสร็จเราก็สเปรย์ไม่ขึ้น chain คาชาจะได้ search เวทครับผม ก็จะมือบวกสอง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ แล้วก็จะมี หีบทอง อันนี้จะเป็นเวท อ่า สามารถชุบมังกรเลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดครับผม แล้วก็จะมีเทคในสุสานสามารถ กันทำลายให้มังกรจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดก็ได้ โดยการรีมูฟมันออกนอกเกม ถ้ามันอยู่ในสุสาน อ่า ไม่ขึ้น chain ครับผม แล้วก็ อันนี้เอาไว้ทำ combo ครับ สองใบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดลงกัดลงกัดลง <coughs> เอาละครับผม ต่อไปเรามาดู hand trap กัน hand trap ใน deck ผมก็จะมี อุระระสามใบ แม็กซี่สองใบครับ อันนี้ โดน limit ไปใบหนึ่ง เวลเลอร์สองใบครับ ชี้ดาบ ชี้นิ้วสอง แล้วก็ อิมเปอร์สองใบครับผม แล้วก็ส่วน Extra Deck นะครับ Extra Deck ผมจะใส่เป็น อันนี้ Spider Link Spider สอง แล้วก็ G Golem วางอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ได้ดูง่าย G Golem ครับผม เอส พี แล้วก็ อ่ะโลลาดอนครับ อันนี้ลิงก์สามของสลามังเกตมั้งใบนี้ แล้วก็ Exceed อันนี้ครับ ถ้าไส้เป็นมังกร จะได้ Quick Effect ถอดสองไส้ ยิงการ์ดไงหน้าครับ แล้วก็ ถ้ายิง monster จะได้บวกพลังให้มอนบน field เรา ตาม rank หรือเอ่อตาม rank หรือเลเวล มอนอีกฝั่งที่ถูกการ์ดใบนี้ทำลาย การ์ดใบนี้ยิง แล้วก็จะใส่เป็น เครื่องบินต่อครับ ถอดหนึ่ง special token สองใบ แล้วก็ สามารถ อ่า <coughs> สังเวย machine อ่าโทเค็นหรือตัวมันหรือ machine ใบอื่น บน field เราเพื่อทำลายการ์ดหนึ่งใบบน field ครับ มี number สี่สิบสอง แล้วก็ Big Eye Dark Armed Dragon แล้วก็อะไรฮาร์ดครับผม มังกรธาตุปลดมาขนาดนี้อะไรฮาร์ดผมจะรอดไหมเนี่ย แล้วก็ ต่อไปเป็น Synchro ครับ ใบนี้ครับ เอาไว้ต่อ combo เพื่อเรียก ตัวนี้ครับผม แล้วก็ต่อไปก็ Thunder Dragon โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ side deck กันเลยครับ Side deck ของผมก็ ใส่แค่นิบิรุนะครับ ล็อกเปอร์สองแล้วก็ใบนี้ครับ ถ้าเจอ deck แสงมืด ใบนี้คอคิเมลนี่ ถ้ามันหงายหน้าอยู่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถสเปรย์แสงหรือมืดได้ ผมเอาไว้ สู้เวลาเจอกับคนที่เล่น deck แสงมืดนะครับ แล้วก็มี No More สองใบ Thunderbolt สองใบ Lightning Storm สองใบ Dimension Barrier สองใบไว้ประกาศ อ่า ถ้าเจอพวก deck อ่า Fusion Pendulum Exceed แต่ประกาศลิงก์ไม่ได้ <laughs> โอเค Evenly Match ผมใส่สองใบ แล้วก็ Red Reboot หนึ่งใบครับผม เดี๋ยวเราไปลองคอมโบกันดีกว่า ยังไม่เคยทำคลิปอ่าท้าดวลเลยครับผม เพราะว่ายัง ตัดต่อตัดต่อคลิปยังไม่เก่งเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัดต่อคลิปเก่งขึ้นแล้วจะทำคลิปท้าดวลมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เล่น ใน <coughs> Discord ของสตังอยู่นะครับผม เพื่อนผมเอง ใครที่อยากมาร่วมสนุกก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ อ่า ตอนนี้ผมก็สนับสนุน ร้านต้องดูเอลอยู่ครับ ก็ งานลอยกระทงใครที่ได้ไปก็ เดี๋ยวได้เจอกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู คอมโบกันเลยครับ โอเค ห้าใบแรก โอเค สวยเลยครับ มีชีนิ้วด้วยใบหนึ่ง อย่างแรกเราจะเปิดด้วยหีบก่อน เราจะ ล่ออุลละเขาก่อน ถ้ามือเราตอนนี้มือเรามีอยู่สี่ใบเรา อืม คิดก่อน โอเค อย่างแรกที่ผมจะทำคือผมจะ move Tempest ออกนอกเกม ขึ้นเชนครับ Tempest เมื่อถูก remove ออกนอกเกม จะได้ search มังกรธาตุลมจาก deck ขึ้นมือหนึ่งใบ เราก็ดูว่าเขา มีอุลละไหม ถ้ามีอุลละเราก็ยังพอ ดิ้นต่อได้ นิดหน่อย โอเค ถ้าเขาไม่อยู่เลยละ เรา ก็ยังมีคอบายทีนิ้วได้ โอเค เราก็จะ search เป็นไพอาร์มขึ้นมือ จังหวะนี้เราก็ special ไพอาร์มจากบนมือครับ ไพอาร์มดากอนคือการ ทิ้งมังกรที่มีเลเวลห้าขึ้นไปหรือมังกรธาตุลม แล้ว special มันจากบนมือได้ โอเคครับ พอ special มันเสร็จ ไพอาร์มสามารถโม่คอร์ดได้ก็คือ พอลงมาสำเร็จอีกฝั่งไม่ทำอะไรเราสามารถโม่คอร์ดได้ครับ ถ้าโม่เป็นเลเวลเจ็ดเราจะได้ search การ์ดติดชื่อ Armed Dragon ถ้าโม่เป็น เลเวลห้า เราจะได้ search มังกรธาตุลมที่มีเลเวลห้าหรือมากกว่า แล้วก็ ในจังหวะนี้ ผมจะโม่เป็น เลเวลเจ็ดครับ โอเค พอโม่เป็นคอร์สสำเร็จมันจะขึ้น chain ครับผมว่าเราสามารถ buff พลังโจมตีให้ monster บน field เราได้ไหม โดยการเลือกหนึ่งตัว เราจะเลือกตอนนี้เรามีตัวเดียวเราก็จะเลือกเป็นไพอาร์ม <coughs> จะเพิ่มตาม ดาว เลเวลนะครับ คูณสามร้อยเลเวลเจ็ดก็จะเพิ่มอีก สองพันหนึ่งร้อย จนจบ turn แล้วก็ขึ้น chain เลเวลเจ็ด ถูกส่งลงสุสานด้วยเฟงมังกรจะได้ search การ์ดติดชื่อ Armed Dragon ผมก็จะ search เป็น Armed Dragon เลเวลสามนะครับผม หลังจากนั้น ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ของ ลูกมังกรดินนะครับ ส่งมันกับมังกรหนึ่งตัวลงสู่สุสาน เพื่อที่จะ special ดีเมค อ่า โอเค special มาขึ้น chain level สาม การ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์มังกร ผมจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่า ดอก โอ้ Imperm สวยงามครับ ตอนนี้ เราก็ยังสามารถโดด monster ในหลุมได้แล้วก็ และก็เราก็ ถ้าดีเมคอยู่ในสุสานเราก็สามารถ special มันขึ้นมาได้เหมือนกัน โอเค จังหวะนี้เราจะ exit ก่อน exit เป็น number สี่สิบสอง ครับผม number สี่สิบสอง โอเค อันนี้คือ อันนี้คือ combo พื้นฐานนะครับผม อันนี้ ใช้เจ็ดแค่สองตัวจะเป็นบอร์ดใหญ่ เรามาดูกันครับ ถอดสองไส้ special token เท่าที่ทำได้ครับ ให้เต็ม field แต่อีกฝั่งจะไม่ได้รับความเสียหายใน turn นี้ โอเค special เป็นแมท machine หมดเลยนะครับ เครื่องจักรหมดเลย เราก็จะทำเป็น ลิงก์หนึ่ง spider แล้วก็จะทำเป็น ลิงก์หนึ่ง โอเค ต่อไปก็จะเป็นลิงก์สอง G Golem Effect ครับ จะได้ special monster link ธาตุดินจากสุสานในช่องที่มันชี้ระหว่างหนึ่งเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์เราไม่ต้องสนใจอะไร เราก็ไปทำลิงก์สามต่อ โอเค ตัวนี้ Quick Effect <coughs> อ่า ขอจ่าย life หนึ่งพัน ตัวมันเป็นการจ่าย life เพื่อที่เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ผมจ่าย life หนึ่งพันครับ เพื่อจะจั่วหนึ่ง มือหนึ่งใบก็ถือว่าสำคัญนะครับ หนึ่งใบก็ถือว่าสำคัญ พอเข้า turn อีกฝ่ายเราก็สามารถที่จะจ่าย life หนึ่งพันเพื่อขอจั่วได้ โอเค โอเค หนึ่งใบสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ ได้อุลลา เราเข้า turn อีกฝ่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะจั่วได้ hand trap อีก แล้วก็ลิงก์สามเป็นอโลลาดอนขึ้น chain ครับลงมาได้ special token สามตัว ตุ่ม สเปรย์เด็กหน่อย เราก็จะสเปรย์เป็น โอเค เครื่องบิน พอลงมานะครับ ไอ้ตัวลิงก์นี้คือถ้ามีมอนในช่องที่มันชี้อยู่ด้วย จะได้บวกพลังโจมตีตามมอนที่อยู่ในช่องที่ชี้ อ่า บวกชี้ตัวละห้าร้อย โอเค อย่างนี้ดีกว่า เราก็จะ synchro ต่อ synchro ตัวนี้ synchro ลงมาครับผม ขึ้น chain จะเพิ่มเลเวลให้ตัวมันหนึ่งเลเวลหรือลดเลเวลหนึ่งเลเวล เราก็จะเลือกเป็นเพิ่มเลเวลหนึ่งเลเวลนะครับผม โอเค แล้วเราก็จะ synchro ต่อ synchro เป็นบารอนเนตขึ้น chain ครับ chain หนึ่ง chain สอง chain สองบารอน เราก็จะเอาลิงก์สามมาสวม ทีนี้เราก็จะมีสาม negate พลังโจมตีเราจะกลายเป็น สี่พันห้าสิบ chain หนึ่งยิงแล้วอีกฝ่ายตามมอนอ่า synchro ที่เรา synchro ลงมาก็ rank แปดเราก็จะยิงแล้วอีกฝ่ายแปดร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิด <coughs> ถ้าเกิดไอ้สายฟ้าใบเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นมือเราอยู่อะเราสามารถ search มันจาก deck ขึ้นมือได้ แต่ถ้ามันขึ้นมือมาก่อนแล้วเราก็ทำใจครับ มือเล่นหายไปแล้วมือนึง <laughs> แต่มันก็ยังเอาไปทำ combo อื่นต่อได้ ถ้าโดนขัดหนักๆเราก็ยังอาจจะทำ Thunder Dragon ได้ โอเค และทีนี้เรามาเล่นกันต่อ เราก็จะโดดดีเมคครับ โดย move มังกรหรือธาตุดิน ออกนอกเกม ผมจะ move เป็น spider ออกนอกเกมปุ๊บ และทีนี้ก็ จะโดดเป็น บัสเตอร์ move ธาตุไฟหรือมังกร จากมือหรือหลุม ตีมมังกรธาตุจะ move จากหลุมหรือมือได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็สเปรย์พวกมันออกมา หลังจากนั้นผมก็จะ อ่า target การ์ดนอกเกมหนึ่งใบ ผมจะ target เป็น ลูกมังกรดิน ผมจะเอากลับเข้า deck เอากลับเข้า deck แล้วผมจะสเปรย์สายฟ้าจากบนมือ ตุ่ม เอฟเฟก เอฟเฟกของ Thunder Dragon ในสุสาน เอ้ย Thunder Dragon ใน Extra Deck ไปเวนู้นซะละ มีสายฟ้าใช้เอฟเฟกจากบนมือ เปลี่ยนร่างครับ เป็น Thunder Dragon การ์ดใบนี้ถ้าหงายหน้าอยู่บน field อีกฝั่งไม่สามารถทำการ search การ์ดขึ้นมือได้ โอเค และเราก็มา Xyz ต่อ Xyz Summon เป็น โอเค ใบนี้ครับ ไส้เป็นมังกร สามารถถอดสองไส้เป็น quick แล้วก็ยิงการ์ดหงายหน้าได้ครับผม ตอนนี้มีมอนชี้อยู่สองช่อง ชี้อยู่สองช่องก็บวกพลังโจมตีไป หนึ่งพัน ก็จะกลายเป็น สามพันสามร้อย เราทีนี้ hand trap บนมือ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ชี้นิ้ว เราก็จะมีชี้นิ้วหมอบไว้นะครับ หมอบอิมเปอร์ แล้วก็มีแอดที่เราจั่วได้ พอเข้า turn อีกฝั่ง สับการ์ดครับ อีกฝั่ง draw phase standby เราจ่าย life หนึ่งพัน ขอจั่วหน่อย โอเค ถ้าเขาให้จั่ว เราก็มีมือเพิ่มอีกหนึ่งใบ ถ้าได้เป็น hand trap ก็ <coughs> เอาไว้ขัดอีกฝั่ง บอกก็จะประมาณนี้นะครับ แต่พอเข้า turn เราต่อไปเราก็ยังมี ถ้าเรา ยิงไปแล้วเราก็สามารถโดดสองใบนี้ได้อีก แล้วถ้าเกิด number สี่สิบสอง เราโดนขัด โอเค เดี๋ยวเราจะ รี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 ก่อน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อน ย้อนไปที่ number สี่สิบสอง นะครับ โอเค อันนี้คือ number สี่สิบสอง อันนี้น่าจะอยู่บนมืออยู่ เครื่องบินก็จะยังอยู่ใน อันนี้ โอเค บัสเตอร์ โอเค เราถอด โอเค อันนี้ก็จะอยู่บนมือ อันนี้ที่เราจั่วได้ อันนี้จั่วได้ สมมุติว่า พอเรามาเริ่มใหม่ เรา ตอนกำลังลง สี่สิบสอง เราโดน Imperm แล้ว แต่มือเรา มือเราดิ้นต่อได้ เราสามารถ special เจ็ดได้อีกสองตัว เรามาดูกันครับ สมมุติว่า บัสเตอร์ในหลุมเราก็โดดได้ แล้วก็มีดีเมคที่เราโดดขึ้นมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกหลุมผมมีอะไรบ้าง เราย้อนมาไกลไปหน่อย ทีนี้เราจะโดดได้สองตัวนะครับ อันนี้โดน Imperm ขับไปแล้ว เราจะ special token ไม่ได้ เราก็มาขึ้นเป็น เครื่องบิน เอฟเฟกต์ครับ ถอดหนึ่ง special token สองตัว หลังจากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมครับ Machine สามตัวขึ้นเป็นอโลลาดอน พออโลลาดอนลงมาเราจะทำลิงก์ต่อไม่ได้ แต่ เราไม่ต้องทำลิงก์แล้วอโลลาดอน special token สามตัว แล้วก็เราก็ special deck เหมือนเดิมเลย เราก็จะได้บอร์ดเหมือนเดิม แค่เราจะไม่ได้จั่วนะครับผม นี่เราก็จะ special เครื่องบินมา หลังจากนั้นเราก็ synchro เหมือนเดิมเลย ขึ้นเป็นเพิ่มเลเวล แล้วก็ synchro ต่อ เป็น บาลอน โอเค chain หนึ่ง chain สอง chain สองเอาลิงก์มาสวม ได้สาม negate เหมือนเดิม chain หนึ่งยิง life อีกฝ่ายตามมอนที่เรา synchro มา ก็เลเวลแปดก็ยิงไปแปดร้อย แล้วถ้าเราใส่ฟ้าไม่อยู่บนมือเราเนี่ย เราก็จะ search จาก deck ขึ้นมือได้ โอเค แล้วเราก็ อ่า เก็บ เก็บนอกเกม ซึ่งเราไม่รู้ว่า ไอ้ดีเมคของเรากับบัสเตอร์เนี่ย ตอนแรกเรา move ไป <coughs> เราก็เก็บตัวไหนก็ได้จากนอกเกม เข้า deck หรือเข้าอีกใต้ deck มอนนั้นนะครับ แล้วก็ special แล้วก็เปลี่ยนร่างเหมือนเดิม ก็จะเป็น Thunder Dragon ทีนี้เราก็จะมีหนึ่ง negate กับอีกฝั่งไม่สามารถ search การ์ดได้ ชี้นิ้วถ้าเรายังไม่ได้ใช้ ในช่วงแรกก็สามารถหมอบไว้ได้ แล้ว แล้วพอเข้า turn เราก็ โดดหลุมได้เหมือนเดิมสองตัว บัสเตอร์กับ ดีเมคอันนี้ โอเค ตามนี้นะครับผม ใครที่รับชมอยู่ก็ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ